เข้าสวนเกษตรค่ะ บ่ได้เข้าไปหยังเดะนี่ค่ะ เข้าไปแอบเบิ่งคนจ้า เอาหญ้าให้งัวค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องแปลกใจบ่ต้องตกใจเด้อค่ะ ช่วงนี้ยังบ่ทันได้ค่อยได้ลงคลิปปานใดเนาะค่ะ มัวแต่ยากนำเลี้ยงงัวนั่นล่ะจ้า มื้อนี้เนาะค่ะมีคนมาซอยจ้า บ่แม่นไผเนาะค่ะพี่น้อง ที่แม่เก๋เคยลงคลิปบอกพี่น้องไว้นั่นล่ะค่ะ ว่าจะมีคนมาซอยเลี้ยงงัวแล้วจ้า นี่ค่ะ คนซอยเลี้ยงงัวก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลเนาะค่ะ ก็เป็นพ่อบ้านของแม่เก๋นี่ล่ะค่ะ กะได้ลาออกจากงานมาแล้วกะมาซอยเนาะค่ะ มาซอยเลี้ยงงัว ฮู้ว่าเมียเลี้ยงงัวคนเดียวบ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะ เลยออกมาเลี้ยงงัวซอยเมียจ้า อันนี้ก็เป็นนาเนาะค่ะ นาเทิงโคกค่ะพี่น้องเคยเห็นบ่ พ่อสาลีเฮ็ดนาแหม เบิ่งสภาพ เฮ็ดนาเทิงโคกจ้า แต่ข้าวเพิ่นก็แตกกอดีดีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นฝนธรรมชาติ ก็เป็นตาได้กินข้าวของเพิ่นอยู่ดอกค่ะ หลังจากที่เข้าสวนเกษตรมาแล้ว แนมเห็นบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือมะละกอนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็มาตอยเนาะค่ะ เตรียมไว้เพื่อที่ไว้จะไปตำเนาะค่ะ หลังจากที่อ่าบ่ค่อยได้กินตำบักหุ่งปานใดเนาะค่ะ เพิ่นไปเฮ็ดงาน หลังจากมาบ้านเพิ่นก็เลยตอยบักหุ่งค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นอาหารเป็นส้มตำค่ะพี่น้อง ไปค่ะ มาเลาะเบิ่งคอกงัวอีกตามเคยนั่นล่ะค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยเนาะค่ะ ฝนตกดุแน่ ทางมันก็สิจื้นสิแฉะนั่นล่ะค่ะ พาเลาะมาเบิ่งงัวก็ตัดหญ้ามาให้งัวแล้วเรียบร้อยจ้ะ อันนี้ก็เป็นรอบบ่ายเด้อนี่ไว้ทาสีค่ะพี่น้องค่ะ หญ้าเนเปียจักรพรรดิก็เริ่มจะแข็งจะแก่แล้วเนาะค่ะ ส่วนหญ้าที่งัวกำลังกินอยู่นี่ โอ้ยบ่อยากสิเว้าค่ะพี่น้องค่ะ หญ้าในนาจ้า ข้าวกับอันหญ้าพอปานกันนั่นล่ะค่ะ ในไร่ในนาเนาะค่ะ แต่ก็ยังดีเรามีพื้นที่หลาย เราก็เลยมีหญ้าให้งัวกินหลายแบบนี้ล่ะค่ะ หลังๆมาเนาะค่ะ ก็คือปล่อยให้พ่อบ้านเป็นผู้เลี้ยงไปเลยจ้า ส่วนแม่เก๋ก็ตามไปซื่อๆเนาะค่ะ ก็ซอยกันเฮ็ดนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือว่านั่นล่ะค่ะ มีหลายแรงซอยกันเฮ็ดหลายขึ้น มันก็อาจจะผ่อนเบากันไปเนาะค่ะในการเลี้ยงงัว งัวหลายตัวก็บ่ใช่ปัญหาเนาะค่ะ ว่าแต่ซอยกันเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งงัวก็พากันกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บค่ะ กินเป็นตาแซ่บตานัวอีหลีเห็นหญ้างามๆ ไปทางใดก็คิดพ้อตั้งแต่งัวนั่นล่ะค่ะ คนเลี้ยงงัวจั่งแม่เก๋เนาะค่ะ การที่พ่อบ้านลาออกจากงานเพื่อที่จะมาทำธุรกิจของเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง มันก็เป็นสิ่งดีเป็นทางที่เราเลือกแล้วจ้า นี่ล่ะค่ะ การงานของเราหน้าที่แต่ละหน้าที่ของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะ บางคนอาจสิมีความจำเป็นเนาะค่ะในการที่จะต้องทำงานต่อไป บางคนอาจจะมองว่า เอ้า ลาออกมาเฮ็ดหยังในเมื่อเฮ็ดงานดีๆอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่สำหรับอ่าครอบครัวของแม่เก๋แล้วเนาะค่ะ ต้องออกมาซอยกันค่ะ พอตอนนี้เนาะค่ะจำนวนงัวที่เพิ่มขึ้นแล้วก็การหาหญ้ามันก็ต้องหลายขึ้นเนาะค่ะ แค่สองแรงสำหรับแม่เก๋กับพ่อสาลีก็คงจะบ่พอเนาะค่ะ มันก็ต้องหาคนที่จะมาซอยเลี้ยงค่ะ ก็เลยปรึกษากันให้พ่อบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ให้เพิ่นได้ออกงานมาซอยค่ะ งานตรงนี้เนาะค่ะ เพื่อว่าเราจะได้มีเวลาพักมีเวลาใช้ชีวิตเป็นของเจ้าของนำนั่นล่ะค่ะ